มา อุ้ยเอาใครแล้วหรือยัง
อุ้ยแล้ว C8 พร้อมอุ้ม2คัน
เขาเยอะนะเยอะกว่านะอันนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
C8 อันนี้3คันในเนาะๆนะ
คนพอกันมั้ยหรือน้อยกว่า
คนนั้นเหมือนชนคนเท่ามั้ง20 20มั้งเมื่อกี้
คนเท่าคนแก่คนเท่าคนแก่
ฟังจากเสียงโอมาไม่น่าเท่า
ไปแล้ววิ่งดูรอ
นั่นแค่ได้ใจไงถ่ายลงทวิตแล้วตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่รู้อะไรกำลังจะมา
ใครกำลังมาเยือนเนี่ย
เราไม่รู้อะไรกำลังรออยู่
แล้วเหมือนมีซากะมาสเกาหรือเปล่า
นั่นหรือเปล่านั่นซากะหรือเปล่าขออนุญาตซูม
แล้วซากะว่าบอกออกมาเอามันเลยบัมมันเลยบัมมันเลยเตะออกมาบัมมันเลยบัมมันเลย
ตอบใช่ไหมอันนั้นน่ะ
ตรงน่าจะได้หัว
กดเรียบร้อยเหรอ
คนต่างซาเกาไง
เจอกันไปเจอกันมาพื้นที่ที่ได้เปรียบที่สุด
เล่นยากนะในเมืองอะตำรวจเยอะมากเลย
ผมเล่นแต่ในเมืองผมไม่เคยเล่นนอกเมืองเลย
มันเป็นแก๊งเล็กด้วยไงมันไม่มีรถประมูล
ต้องรอดู140 โลมาอีกหนึ่ง เต็มกราฟอะ
เอา
แล้วไปแล้ว เอาแล้วเว้ยลูกากูใส่แล้วเฮ้ยไปแล้วเอาแล้ว
มาแล้วสังกะยังไม่รู้ตัว
เอาแล้วครับอย่างนี้ ยังไงครับจังหวะนี้ ยังไงครับมาแล้วลงใส่เลยหรือเปล่า
เตรียมคนลงหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยระเบิด
มีบัม มีตัวสเกลบัม
อุ้ยอุ้ยแก๊งติ๋มแก๊งติ๋ม แก๊งติ๋ม อุ้ย
มีเจเตอร์หลุดไปหนึ่งคัน
อุ้ย ดูเหมือนซากะคนจะเยอะกว่าหรือเปล่าครับตรงนี้ยังไง โอ้โห โอ้ย
เอาปั๊มแล้วพลาดไปโดนครับรถไหลไปโดนเมื่อกี้จากการดูแล้วไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปลงแล้วลงแล้ว เอาทิ้งเอาแล้วอุ้ยเปิดแล้วหนึ่ง
เอาหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย เอาทำไมรีบลงก่อนเอาเฮ้ยเอาทำไมรีบลงล่ะ
แต่เพื่อนเขาไม่ลงกันนะ
เอา
เขาไม่ลงมาบวกกัน
เอามาแล้วทยอยวิ่งเข้ามาแล้วครับอย่างนี้จังหวะนี้ยังไง
เป็นยังไงปากาจะคุ้มไหม
อุ้ย
เขาไม่ลงรถไปไฟกัน
เอาแล้วซากะตายไปหนึ่งเทรดไปได้ อุ้ยซากะคืนหรือเปล่า อุ้ยเอาแล้วทำไม S13 ไม่ลงเล่นครับเนี่ย โอ้ย ย โอ้ย
จากการ
ชุบพี่เบฟชุบพี่เบฟ
ชุบพี่ชุบอยู่ กันหน่อยกันหน่อย
แล้วส่ง
ชุบพี่เบฟเองชุบพี่เบฟเอง
อุ้ย
โอเคโอเคโอเคผม
อุ้ยเอาแล้วอุ้ย
เดี๋ยวแคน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 
เหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ยก็ทิ่มหน้ามึงได้
นี่ เรียบร้อยบัฟเสร็จตายบัฟเสร็จตาย
เหี้ยฟรีเหี้ยฟรี
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะไรมึงอะไรมึง
โอ้ยแกให้แกให้
13ลง
เฮ้ยทำไม
เขาไม่ลง
S13 ลงน้อยแต่ซากะเกือบหมดแก๊งเลยวะ
ผมว่าเขาจะหม่งแล้วส่งจีให้หลวดหรือเปล่าแต่ว่าไฟพลิกเลยลงมาเล่นต่อพี่ว่าไง
มีสิทธิ์ว่ะหุ้ยแล้วเหมือนจะกลืนด้วยนะเนี่ย
เหมือนจะกลืน
เอ้ยเอ้า
เหมือนกิน
เอ้า
กินเต็มนะ
เฮ้ย
อันนี้กินเต็มนะ
เฮ้ย S13 เหมือนกลืนเลย เอ้ยเอาไงเนี่ยเฮ้ยเอ้าไม่ดีแล้วซากะเอ้า เฮ้ย
บ้า13มีอยู่
เอาโดนอุ้ยอุ้ย
กูมากัน10 คนนะไอ้ควาย
เอา
โอ้
10 คน
เฮ้ยเบิ้มขี่ขึ้นหน่อยเดี๋ยวชนเขาตาย
10 คน โอซากะประมาทมากเอา โดนอีกสลัน เอาสลัน
ทำอะไร สลัน
เรียบร้อยหมด
เฮ้ยเหมือนซากะได้อยู่ซากะได้อยู่ ซากะได้อยู่เอาเบิ้มเอา
เด้งด้วยเด้ง
รถหลุดเลย
เอาเฮ้ย
หมาเลย
โอ้ เอาพลิกเฉยเอา
เด้งเด้งเด้ง
โอ้โหเบิ้มเมื่อกี้เกือบแล้วนะซากะเกือบแพ้แล้วนะ
เขาตัดสินใจลงเล่นไวกว่านี้ได้
อย่าเพิ่งห่อนะอย่าเพิ่งห่อนะ
อย่าเพิ่งห่อเพื่อนเหี้ยขยะเหมือนเดิม
โอ้ย โอ้ยโอ้โหเบิ้มมาครับเบิ้ม401ครับเบิ้ม
ไอ้แก๊งเชี่ยนี่มีทั้งควายตัวผู้ทั้งควายตัวเมียเลยสัตว์
โอ้ย
ติดเหี้ยติด
โอ้ยโอ้ยมันจัด เอาหลวดมาได้ไงวะ
กัดดิ
มันปล้นเหรอ
ใครรีบห่อเฮ้ย
เอาเพื่อนห่อศพไปแล้วเอายังไงครับเนี่ยเอาเหมือนสื่อสารพลาดหรือเปล่า เอาแล้ว
ตัดสินใจช้ากันเกินไปหรือเปล่าครับอันนี้
เอา แล้วเหมือนมีคนไปปล้นครับตรงนี้ตำรวจเลยมาไว C8 ไล่ตัดรถแล้วครับตอนนี้โอ้โห ไปหมดเลยครับหมดเลยครับเหลือแต่กองเลือด
นั่นแหละผมนั่นแหละคือแผนของ
เอา
มาโมงแล้วจงจี
โอ้ย
ตัดคนตัดยางนี่ตำรวจตัดยาง
เอา C8 ไล่บัตรโอ้ยไล่คัดให้หมดเลยเอาไงครับทีนี้ โอ้โหเอาระเบียบตำรวจให้เอา
ว่าตำรวจคันเดียวเอาทั้งแก๊งไม่ไหวนะครับอันนี้
ดูครับไปดูครับสถานการณ์ C8 ไล่คัดให้ครับดู
C8 เล่นดีนะวันนี้
มีศพอยู่ 2 ศพครับดู
ใช้สมอง
C8 ทำไงครับ
แต่ปืนมั้ย
โอ้โห
แปดมีปืนมั้ย
ฉลาด
ไล่คัดให้หมดเลย
C8 ไม่มีปืนหรือเปล่า
โอ้ยแล้วไล่ได้ไหมครับเนี่ยอย่างนี้
จะช่วยเพื่อนได้สักหนึ่งคันหรือเปล่าเอาตำรวจมาอีกหนึ่งลำนะครับตอนนี้ น่าจะเล่นกันยากสกาน่าจะอุ้มกันยากน่าดูเพราะว่ามีทั้งหน่วยทั้ง F13 กับตำรวจมาเพิ่มอีกหนึ่ง
โอ้โหแล้ว C8 ไล่คัดให้
ถึงสองคันนะครับรอดร้อยแน่ๆครับรอดร้อยแน่ๆคันนี้ผมมั่นใจว่ารอดร้อยแน่ๆนะ
รอดร้อยอย่างนี้รอดร้อย เอาแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้ว
ไม่น่ารอดนั่นนะ
เอาโอ้โหดูครับไล่คัด
ไม่ ไล่แบบคมอ่ะขับรถแบบคมกริบ
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยตาลายนี่
ขวานี้ก็มีอีกหนึ่งคันนะทีเกอร์ขาว
อย่าไปชนฮอตำรวจนะ
เออ
ปั๊มเน้นๆนะเข้ากลางเครื่องยนต์นะ
โอ้
น่าจะลดไม่ต่ำกว่า
ย
30% นะครับรถอันนี้
แล้วดูครับตำรวจไล่เบียดแล้วเคสนั้น2 เคส
เบียด หมุน เกมแน่ๆ
ยังไงครับยังไง
ทีเกอร์นะฮะรถ
ออกได้หรือเปล่า
แพ็คเก่า
เอาแล้วเหมือนทางจะตันครับ
ผิดทางหรือเปล่าอันนี้
เปิดทางแล้วพี่เปิดทางแล้ว
เปิดทางไม่
โอ้โหโอ้โห ยังไงครับเอา
รถกาชาที่เมื่อก่อนเป็นก๊อตนะฮะแพทเก่าดูฮะจะเอายังไง
ตอนนี้กากมาก ตอนนี้กากไม่ใช่ก๊อตแล้วครับในกากโอ้โหแล้วโดนบัมเต็ม
<laughs> โอ้โหเน้นเข้าเต็มๆนะอันนี้ไม่มีรอดนะ
อัดก๊อปปี้ครับอัดก๊อปปี้
หายไปเกินครึ่งแน่ๆฮะดอกเมื่อกี้
โอมาโดนแล้วน่ะคน
อุ้ยพี่
เอาโอมาคนแรกอีกแล้วโอ
แรกเลย
<laughs>
มาเอา
ไอโอมา
โอ้โหดูครับ ซากา
น่าจะร้อยนะคันนี้
เกมร้อยหรือเปล่าครับแบบนี้ น่าจะไก่ปิ้งแล้วน่าจะไก่ปิ้งแล้ว
ชนจนจะพังแล้วนะอันนี้ปิ้งแล้วปิ้งแล้ว
เอาชนเอาชนเอาแล้วครับอย่างนี้
อัดมุมอัดแน่นเลยอะ
โอ้ไก่ปิ้งแล้วครับไก่ปิ้งแล้วอย่างนี้ไก่ปิ้งชัวร์
ยังไงเอ่ย
2 เคสด้วย
ไม่รอด คุมสองด้วยแล้ว
เป็นผลพวงจาก C8 เนาะจาก C8 เมื่อกี้โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โหลูกซองโอ้โห
แพ้ไฟแต่ว่าเป็นการเล่นที่ดีครับฉลาดเพราะว่าตัด
โอ้ยเอาแล้วเกมอีกแล้วหนึ่งครับ
ทรัพยากรคนฝั่งเขาเข้าคุกไปนะ
นายสมชายขยะครับ
ทรัพยากรคนเข้าคุกนะ คายาหรือเปล่าครับอันนี้
โอ้แล้วเกมอีกแล้วครับโอ้โหเสียดายมากครับ
จะมาช่วย
โอ้โห เหมือนมีการจะดึงศพแย่งศพจะแย่งศพนี่ยังไงเอาแล้วศพวิ่งไปเอาศพวิ่งไปไหนแล้ว
เอาวิ่งไปเอา แล้วตำรวจมีสองคนหรือเปล่าครับตอนแรก
เอาจับล็อกด้วยเลยครับ
อ้าวตำรวจหายเหรอ
โอ้โหเรียบร้อย
ตำรวจอีกคนนึงไปไหนแล้วครับตอนแรกเห็นตำรวจสองคนหรือเปล่า เอา
เอาแล้วเหมือนจะหนีเอา
เอา
เอาเอาเอาลวด
ตัดสินใจไม่ถูกตำรวจตัดสินใจไม่ถูกสักอย่างเลยตอนนี้
เอาลวดเอา
ตำรวจทำไงดี
อาจจะแย่งศพจะแย่งศพจะแย่งศพยังไงครับตรงนี้ โอ้เรียบร้อยโดนจับสิครับอย่างนี้โอ้ตายแล
เสีย้ดายนะพี่เขาทิ้งเคสทีเกอร์รอดได้เมื่อกี้
ว โอ้เสียดายจริงๆครับ
อันนี้หมออีกคนมาแล้วไปไหนมา
หมอดึงศพหน่อยครับหมอดึงศพหน่อย
ดูฝีมือการดึงศพของหมอครับที่นี่
อ้าว
เอา
เล็งก่อนครับเล็งก่อนเล็งก่อน
ผลแล้วเหมือนมีการเซตอะไรครับตรงนู้น เห็นแวบๆขออนุญาตบินมาดูนะครับ
นี่เราคนมาชมเหมือนกันหรือเปล่าครับ บินต่ำบินต่ำคุณนำนี่ถ้ายังไม่เคยเห็นผู้เล่นพรสวรรค์ผู้ขับฮอพรสวรรค์นี่ชมได้เลยฮะ
โอเคโอเค
C8 คันนี้มาวนมีอะไรหรือ
มาแล้วครับ C8 ตัวร้าย
อุ้ยกลับมาอีก
เปล่านะมา
C8 ตัว
แล้ว
เช็คอะไรหลุดแถวนี้หรือเปล่า
ร้าย C8 ตัวร้าย
ใช่เพื่อนเปล่า
นี่ฮะเอาแล้วฮะ C8 ตัวร้ายครับคันนี้พลิกสถานการณ์ให้ซากะเล่นยากมากจริงครับคันนี้เลย
นี่ครับอันนี้ใช้สมองได้ดีมากครับอันนี้
เอาละฮะดูครับเขาไปไหนต่อครับตรงนี้
อุ้ย
นั่นแน่แน่ไม่ต้องตกใจครับวันนี้ผมรู้มือพี่ผมอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเค
แล้วพี่ผมไม่อยากจะโม้เข้ากลางสะพานด้านบนด้วยนะไอ้ร่องข้างบนเห็นไหมแต่พี่ผมไม่ไป
ดูครับดู C8 ตัวร้ายทำอะไรครับตรงนี้ น่าจะไปไล่เคสเพื่อนครับ
เราจะได้เคสนาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เคสอุ้มสองนี่ต้องบอกนะเขาเล็งได้คมจริงๆคันนี้การคัดของเขานี่ชนปังชนเป็นปัง เกมกันเยอะมากเลยนะตำรวจที่นี่ที่ทำงานกัน
โอ้มันเหมือนเกมหมดเลยหรือเปล่าครับมันเกมหมดเลยหรือเปล่า มันเกมหมดเลย กูโดดก่อนละกันไอ้กูกลัว
พี่ไปไหนพี่
ไอ้เหี้ยกูกลัว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยเหี้ย ไอ้บึ้มเราคืนดีกว่าโอ้ย
นี่ครับนี่ครับผมขยับออกมาครับมาครับ
มันส่องได้ไหมเนี่ยมันส่องได้ไหมในคันเนี้ย
ไม่รู้ว่ากดอะไรพี่ผมมันจะทำได้ไหม
ลองกด E ที่ได้ป่ะนั่งตรงนั้นอะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะคันนี้น่าจะสแกนไม่ได้
มีเคสอุ้มนอนมันแต่มันมีกล้องด้านหน้านะ
น่าจะเป็นไฟหรือเปล่าไฟหรือเปล่าไฟหรือเปล่า
ทำหลอกหรือเปล่า อ๋อเปิดไฟได้ไหมคันนี้ไม่ได้ มีเคสอุ้มตรงไหนขึ้นมาไหมคุณนำ
มีกดให้หน่อยครับกดให้หน่อยครับคุณ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวกดเทส
โอเคครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
ดำ ไอ้คุณหนุ่มคุณหนุ่ม
อ๋อคุณหนุ่มหนุ่ม นักร้องหรือเปล่า
มาจัดมาจัด
มีเคสนอกเมืองบ้างไหมครับอันนี้
เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงครับ
เย็ดเย็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ครับพี่อยู่ในมือโปรมือโปร
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลังจริง เดี๋ยวหลังสุดๆไอ้เหี้ย
มีเคสขึ้นนะครับ
เคสตรงไหนครับเคสตรงไหนครับคุณหนุ่ม เอาแล้วครับเป็นในเมืองครับ แถวร้านซื้อไฮเวย์ตึกลุงครับไฮเวย์ตึกลุง
อันนี้ไม่หนองจ้างนะครับ
เขาจะคิดว่าเราเป็นฮอแท็กหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
โซดิโซดิ
เราไม่เราต้องทำสีจริงๆนะถ้าฮออย่างผมเล่น story มาฮอที่ขโมยได้คือฮอตำรวจคือขาวดำใช่ไหม
เออ
ทำสีฮอดำนี้มันดูยากนะถ้าผมว่าผมเจอผมก็ขโมยนะ
ต้องสีออกแบบ สีอื่นไปเลยอะ
ดำอ่ะผมว่าเพราะมีการขโมยฮอเกิดขึ้นใน story ของผมมามันโดนใบไงมันแบบมันสีดำๆอ่ะคนมัน
ไม่รู้อ่ะนะ
ขนาดนั้นนะ
ว่าจอดสะพานดีกว่า เฮ้ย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  เฮ้ยเบิ่ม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 
นี่ไหนครับ
อ๋อยูเทิร์นอ๋อยูเทิร์นเนาะ
มันเป็นวิธีนะครับมันอย่างเงี้ยครับ แล้วมันต้องลงตรงแดงๆใช่ไหม
เออ
ครับเป๊ะครับตรงจุดครับเขาเรียกว่ามือโปรด้านการขับฮอ ดูพี่มาเยอะ
น้อง ไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่ม ไอ้เหี้ยนี่ก็ตกตายไปแล้ว